ต้องหนีไปไกลด้วยนะ
เนี่ยเลขครับ0
098
9 8
975
เอ้ยทำไมไม่ใช่
975 143
ฮะแลแปลกๆนะ
อ่ะ
8040
ดีหรือไม่ดีนะ อ๋อดีใช่
เหลือง
กระดุมทองของจริง
กระดุมทอง
ทุเรียนสายพันธุ์กระดุมทอง
ลูกนู้นหล่นแล้วมันก็ไม่กินเลย
โอเควัยรุ่น
โอเควัยรุ่น
ไปนอนหมอนไปนอนไปแล้ว
เหยียบทุเรียนนี่
กระดุมทองค่ะทุกคน
เหยียบเหล็ก
หวานอันนี้สุกคาปลิงนะคะ
ไป ใครฮะ